ปากดี เสียงห้ามล้อดังสนั่นพร้อมกับเสียงกัมปนาทดุจฟ้าผ่าปลุกให้ลุงทองและป้าไฟตื่นจากภวังค์หลับไหลในค่ำคืนที่หนาวเหน็บ ทั้งคู่นอนลืมตาโพลงอยู่ใต้ผ้าห่มนวมผืนหนาอันอบอุ่นชั่งใจว่าจะออกไปดูดีหรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งความจริงก็รู้เป็นในๆแล้วว่าเสียงเมื่อครู่นั้นเกิดจากอุบัติเหตุเป็นแน่แต่ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือเป็นเสียงที่เกิดจากอิทธิฤทธิ์ของผีตายโหงที่สิงสู่อยู่ณโค้งหักศอกซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของแกทั้งสองเพียง200-300 เมตรเท่านั้น เอายังไงดีล่ะตาทองจะออกไปดูดีไหม ป้าฝ้ายกระซิบถามผัววัย50เศษของแกเสียงสั่น แกจะบ้าหรือใครจะกล้าออกไปดูกันละวะไม่รู้ว่าผีหรือคน ถ้าว่าเป็นคนจริงๆเราจะทำยังไงถ้าเขายังไม่ตายแล้วเราไม่ออกไปช่วยจะกลายเป็นบาปเอานะ ป้าฝ้ายถามอีกครั้ง เฮ้ยข้าว่าไม่ใช่คนผีแน่ๆดึกดื่นป่านนี้แล้วใครจะขี่รถมาเส้นนี้กันคนในหมู่บ้านต่างก็รู้ว่ามันอันตรายมันน่ากลัว ลุงทองบอกเมียรักที่พยายามเซ้าซี้ให้แกลุกไปดูเหตุการณ์ มันก็ไม่แน่หรอกนะข้าว่าลุกไปดูเสียหน่อยไม่ดีหรือ เมื่อถูกลูกตื้อเช่นนี้ลุงทองก็จำใจต้องลุกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นตามคำรบเร้าของป้าไฟ สองผัวเมียเดินออกจากบ้านอันเป็นเคหสถานที่ปลอดภัยย่ำไปตามป่าหญ้าตรงหรี่เข้าหาบริเวณที่น่าจะเป็นจุดเกิดเหตุ ความมืดรอบข้างถูกแทนที่ด้วยแสงไฟยาวเป็นลำจากกระบอกไฟฉายสแตนเลสสีเงินวาว ลุงทองสาดแสงไฟไปมาทั่วทุกทิศส่องตามสุมทุมพุ่มไม้อย่างระแวดระวัง ฉับพลันก็บังเกิดแสงสะท้อนวับแวมให้เห็นไม่ไกลนัก นั่นแสงอะไรน่ะตาทอง ป้าฝ้ายทักถามขึ้นทันทีเมื่อแสงสะท้อนนั้นแวบเข้าตา ไม่รู้เหมือนกัน ปะไปดูกัน ลุงทองตอบพร้อมกับเดินหรี่เข้าหาแสงสะท้อนนั้น เมื่อเดินเข้าไปไกลทั้งลุงทองและป้าฝ้ายก็ต้องสะดุ้งใจเมื่อพบซากของมอเตอร์ไซค์ที่พังยับเยินล้มพาดอยู่กับป้ายเตือนให้ชะลอรถ ส่วนตัวคนขับนั้นยังมองไม่เห็นวี่แวว ลุงทองมองอยู่ครู่ก็ตัดสินใจตะโกนเรียกหา ครู่ใหญ่เสียงครางเจ็บปวดก็แว่วมาจากร่องน้ำข้างถนนห่างจากจุดเกิดเหตุไป100 เมตร สองผัวเมียเดินตามเสียงนั้นไปกล้าๆกลัวๆลุงทองมองเห็นว่าป่าหญ้าบริเวณนั้นแหว่งเรียบลู่เป็นทางแกจึงรีบเดินไปดูทันที เมื่อส่องไฟลงไปก็ต้องตัวเย็นวาบเมื่อมองเห็นใครคนหนึ่งนอนตัวสั่นระริกจมกองเลือดชายคนนั้นพยายามยื่นมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือเมื่อเห็นแสงไฟจากพลเมืองดี ช่วยด้วย เขาบอกด้วยเสียงแหบแห้ง ครู่เดียวมือข้างนั้นก็หมดแรงลุงทองถลันตัวเข้าไปช่วยชายผู้บาดเจ็บทันทีพลางพยายามร้องเรียกให้เขาได้สติ ยายฝ้ายยายฝ้ายโทรแจ้งตำรวจเร็วเข้า ป้าฝ้ายรีบควักโทรศัพท์เครื่องเก่าคล่ำคาออกจากชายพกผ้าถุงกดหาเบอร์ที่แกจะนึกออกเป็นเบอร์แรกเมื่อเกิดเรื่องไม่ดี เบอร์ของผู้ใหญ่แน่น เกือบครึ่งชั่วโมงรถเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยก็มาถึงจากการประสานงานของผู้ใหญ่บ้าน ร่างของผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับลุงทองและป้าไฟซึ่งแกก็เล่าให้ฟังตามความจริงโดยไม่ปิดบังรายละเอียด เฮ้ย เงียบหายไปนานนี่จะเอาอีกแล้วหรือ ผู้ใหญ่แน่นปาวรกกับตัวเองพลางมองไปยังซากรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังยกขึ้นท้ายรถ เงียบไปนานหมายความว่าอย่างไงครับ ร้อยเวรหนุ่มหน้าใหม่ถามอย่างสงสัย ผู้ใหญ่แน่นหันมองหน้าเขาจ้องอยู่ครู่หนึ่งก็ต้องถอนใจ หมวดเพิ่งย้ายมาประจำที่นี่ได้ไม่นานจะไม่รู้เรื่องก็ไม่แปลกหรอก ผู้ใหญ่แน่นบอกพลางควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบพ่นควันขโมง แกยื่นซองส่งให้ผู้หมวดหนุ่มเพื่อแสดงไมตรีต่อกันเขาพยักหน้าน้อยๆรับออกไปดีดออกมาหนึ่งมวนแล้วส่งคืนให้ โค้งหักศอกนี่นะมันมีตำนานที่คนแถวนี้รู้ดี ผู้ใหญ่แน่นพูดพร้อมกับอัดควันเข้าเต็มปอดแล้วค่อยๆผ่อนออกมา ตำนานเกี่ยวกับอะไรเหรอครับผู้ใหญ่ ผู้หมวดหนุ่มถามอย่างสนใจใคร่รู้ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นตรงนี้น่ะสิ ผู้หมวดหนุ่มนิ่งมองหน้าชายผู้นำชุมชนวัยเกือบ60นิ่งครู่เดียวเขาก็พ่นลมพรวดออกมาเป็นเชิงเหยาะ นี่ผู้ใหญ่กำลังจะบอกผมว่าที่ไอ้หนุ่มคนนั้นรถแหกโค้งเนี่ยเกิดจากการกระทำของภูตผีปีศาจงั้นเหรอครับ ผู้หมวดหนุ่มถามเขาแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งว่าไม่เชื่อถือคำพูดนั้น ผู้ใหญ่แน่นจ้องเขากลับหน้านิ่ง หมวดไม่เชื่อ ครับ ผมไม่เชื่อ ตั้งแต่จำความได้จนถึงเดี๋ยวนี้ ผมยังไม่เคยเห็นผีเลยสักครั้ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผีไม่มีอยู่จริงในโลก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเพราะความประมาท เมาแล้วขับ ตัวไอ้หนุ่มที่เขาเอาไปรักษานั่นน่ะ มีกลิ่นเหล้าหึงเลยล่ะครับผู้ใหญ่ ผู้หมวดหนุ่มบอกพร้อมกับหัวเราะน้อยๆมันเป็นเรื่องจริงนะผู้หมวด โค้งนี้มีแต่ผีตายโหงสิงอยู่ คนแถวนี้เขารู้กันทั้งนั้น ถึงพวกตำรวจในโรงพักของหมวดเขาก็รู้ ผู้ใหญ่แน่นยืนยัน มันก็เป็นแค่ความเชื่อผิดๆและงมงายเท่านั้นแหละครับผู้ใหญ่ ถ้าผีมีจริงและเป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องเลวร้ายนี้ขึ้น ผมจะจับเข้าคุกซะเลย โทษฐานทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส นี่เข้าข่ายเจตนาฆ่าเลยนะ ผู้หมวดหนุ่มพูดเป็นเชิงเหยาะ คุณอย่าเห็นเป็นเรื่องตลกนะผู้หมวด ของอย่างนี้มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ผู้ใหญ่แน่นบอกเชิงตำหนิ ก็นั่นแหละครับ มองไม่เห็นก็แสดงว่ามันไม่มี ผู้หมวดหนุ่มสวนกลับ ก่อนจะขอตัวกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ ก่อนที่เขาจะขึ้นรถยังไม่ไวตะโกนท้าทายออกมา อ๋อ ผีเผลอที่สิงอยู่ตรงนี้นะ ถ้าว่างก็มาด้วยกันหน่อย มีเรื่องจะสอบปากคำเพิ่ม เผื่อจะมีประโยชน์ต่อรูปคดี แล้วเขาก็ก้าวขึ้นรถ ปิดประตูแล้วขับออกไป เจ้าหน้าที่ตำรวจที่กุลีกุจอยกซากมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถ หันมองตามไฟท้ายของรถผู้หมวดหนุ่ม แล้วจู่ๆนายตำรวจ 3-4 นายก็พร้อมใจกันปล่อยซากรถลงพื้นทันที พร้อมกับปรีเข้ามายืนรวมตัวกันกับผู้ใหญ่แน่น ผู้ใหญ่ ท้ายรถผู้ใหญ่ท้ายรถ หนึ่งในตำรวจพูดเสียงสั่นพลางชี้ให้ดูรถผู้หมวดหนุ่มที่ขับออกไปจากที่เกิดเหตุช้าๆ เพราะมีรถของชาวบ้านจอดเลียบอยู่ข้างทางทำให้ไม่สามารถทำความเร็วได้ สิ่งที่เห็นทำให้ผู้ใหญ่แน่นและคนอื่นๆตัวเย็นวาบ ท้ายรถของผู้หมวดหนุ่มซึ่งควรจะว่างเปล่ากลับคลาคล่ำไปด้วยผู้คนทั้งชายหญิงนับสิบนั่งเบียดเสียดยัดเยียดกันเหมือนคนงานก่อสร้างนั่งท้ายกระบะนายหัวไปทำงาน แต่คนเหล่านั้นกลับมาสภาพที่เละเทะเลือดท่วม บางคนศีรษะเปิดเห็นสมองทะลักออกมา และทุกคนต่างหันหน้ามายิ้มส่งให้พวกเขาอย่างน่าสยดสยอง ก็แก้ไขกันเอาเองก็แล้วกันนะ ผู้ใหญ่แน่นพูดเสียงเรียบแล้วเดินจากไป นายตำรวจ3-4 นายได้แต่มองตามแผ่นหลังผู้นำชุมชนคือน้ำลายฝืดคอ ผู้หมวดหนุ่มขับรถแล่นไปตามถนนที่มืดมิด เขาคิดว่าเครื่องยนต์น่าจะมีปัญหาเพราะเร่งความเร็วไม่ขึ้น รู้สึกได้ว่ารถมันอืดเหมือนบรรทุกของหนักจนเกินแรงม้า แวบหนึ่งเขาเหลือบมองกระจกส่องหลังโดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้คนมากมายนั่งออกันอยู่ที่ท้ายกระบะหนาแน่น เขาตกใจหักพวงมาลัยพารถเข้าข้างทางทันที เมื่อรถจอดสนิทหันมองด้านหลัง ว่างเปล่ามีเพียงความมืดมิดของท้องถนนเท่านั้น แสงสีแดงจากไฟเบรกที่ติดอยู่เหนือตัวรถส่องให้เห็นเพียงกระเบาหลังที่โล่งโจ้งไร้วี่แววของผู้คนที่เขาเห็นเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้วอย่างสิ้นเชิง อะไรวะ ผู้หมวดหนุ่มสบถอย่างหัวเสียงุนงงเพื่อความแน่ใจเขาเปิดประตูรถก้าวลงไปสำรวจจนทั่ว รอบบริเวณซึ่งเป็นป่าสองฟากถนนมืดมิดเงียบกริบร้างผู้คนและสิ่งมีชีวิตจะมีก็เพียงแต่เขาคนเดียวเท่านั้น ผู้หมวดหนุ่มถอนใจแล้วกลับเข้าไปในรถใส่เกียร์เดินหน้าแล้วเหยียบคันเร่งหวังให้รถออกตัวพาเขาไปจากตรงนี้แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิดเสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นแต่รถกลับไม่เคลื่อนที่ จู่ๆเครื่องยนต์ก็กระตุกติดขัดแล้วดับลงเอาดื้อๆพยายามบิดกุญแจสตาร์ทอย่างไรก็ไม่เป็นผล แม่งอะไรของมันวะ ผู้หมวดหนุ่มสบถอย่างหัวเสีย เขาก้าวลงจากรถอีกครั้งเดินอ้อมไปเปิดฝากระโปรงหน้าสำรวจดูว่าอาการของรถนั้นเกิดจากการทำงานที่ผิดพลาดของเครื่องยนต์ส่วนใด ทันทีที่ฝากระโปรงถูกยกขึ้นกลุ่มควันและไอความร้อนก็พวยพุ่งออกมาจนขโมง อือหือเล่นกูแล้ว ผู้หมวดหนุ่มสบถอีกครั้งรอจนกระทั่งควันนั้นจางลงจึงลงมือแก้เท่าที่จะนึกออกแต่ไม่ว่าจะทำประการใดรถของเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะสตาร์ทติดเลยแม้แต่น้อย เอาเข้าไปสิไอ้ห่า ผู้หมวดหนุ่มตะเบงเสียงคำรามดังลั่นพร้อมกับเตะเข้าไปที่ล้อหน้ารถยนต์อย่างมีน้ำโห เขาชะเง้อมองถนนดำมืดที่เพิ่งขับรถผ่านมารอดูว่ารถลูกน้องจะขับมาเมื่อไหร่เพราะยังไงพวกนั้นก็ต้องขับผ่านเส้นทางนี้เพื่อกลับโรงพักแต่เกือบ15 นาทียังไร้วี่แววถนนทั้งเส้นเงียบกริบไม่มีรถผ่านมาเลยสักคัน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดหาเบอร์ลูกน้องเพื่อขอความช่วยเหลือแต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เมื่อแลเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลือเพียงเลขตัวเดียวแล้วทันทีที่เขากดโทรออกโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดับวูบลงเช่นกัน อ้าวเฮ้ยอะไรมันจะซวยแบบนี้วะ เขากลับเข้ามานั่งรอในรถเปิดประตูเพื่อระบายอากาศเพราะแอร์ไม่ทำงาน สิ่งที่ยังคงใช้งานได้ตอนนี้มีเพียงไฟหน้ารถที่ส่องสว่างอยู่เท่านั้น ในขณะที่เขาก้มหน้าจุดบุหรี่อยู่จู่ๆไฟหน้ารถแสงสว่างเพียงอย่างเดียวที่มีอยู่ในขณะนี้ก็เกิดกระพริบถี่ๆแล้วดับลง ผู้หมวดหนุ่มหัวเสียขั้นสุดเขาสบถคนดาพร้อมกับใช้กำปั้นทุบไปที่พวงมาลัยหลายครั้งไฟหน้ารถที่ดับอยู่เมื่อครู่ก็เกิดกระพริบถี่ๆขึ้นอีกและเมื่อมันติดเพลิบ ผู้หมวดหนุ่มถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจ แสงไฟที่ติดขึ้นแบบทันทีทันใดส่องให้เห็นใครคนหนึ่งยืนจังก้าหน้านิ่งอยู่หน้ารถ เขาแต่งตัวแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาจ้องเขม็งมายังผู้หมวดหนุ่มไม่พูดไม่จา หลังจากที่นายตำรวจจ้องเขม็งกลับไปยังอาคันตุกะที่ยืนอยู่หน้ารถพร้อมกับกระชับปืนพกไว้ในมือเพื่อเตรียมป้องกันตัวหากมีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ผ่านไปครู่ใหญ่ทุกอย่างยังคงปกติดีผู้หมวดจึงร้องถามออกไปอย่างไว้ท่าทีดูเชิง มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ชายคนนั้นเดินอ้อมมาหาผู้หมวดหนุ่มช้าๆฝ่ายนายตำรวจก็กระชับปืนแน่นเข้าปลดกระดุมซองปืนเตรียมพร้อมทันที รถเสียเหรอ ชายคนนั้นถามเสียงเรียบ จากไฟหน้ารถที่ยังพอทำให้เห็นได้ว่าใบหน้าผู้ถามนั้นเรียบเฉยไร้อารมณ์ ใช่ แต่เดี๋ยวลูกน้องผมก็มาแล้ว ผู้หมวดหนุ่มบอก ชายคนนั้นมองหน้านายตำรวจหนุ่มครู่หนึ่งแล้วชายตาไปมองที่หน้ากระโปรงรถ คงยังไม่มาถึงง่ายๆหรอกลูกน้องคุณนะ ชายคนนั้นบอกเสียงเรียบเช่นเคย ความรู้สึกตอนนี้ผู้หมวดแปลกใจกับคำพูดของชายคนนั้นเป็นที่สุดอีกทั้งกิริยาท่าทางที่เหมือนไม่ใส่ใจกับอะไรเลยมันนิ่งเรียบเฉยไร้อารมณ์อย่างน่าขนลุก ยังไม่ทันที่จะได้พูดจาอะไรกันต่อ จู่ๆเสียงเดินย่ำเท้ามาตามท้องถนนก็แว่วให้ได้ยินแล้วผู้คนมากมายทั้งหญิงชายก็พากันเดินผ่านข้างรถไปยืนรวมกลุ่มกับชายแปลกหน้าคนนั้น และทุกคนก็มีท่าทีแบบเดียวกันหมดคือนิ่งเฉยไร้อารมณ์ ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในสมองคือคนกลุ่มนี้เป็นพวกผู้ร้ายหรือไม่ จากจำนวนคนที่มีอยู่หากเขาถูกทำร้ายแน่นอนที่สุดคือคงสู้ไม่ได้ แต่ความคิดนั้นก็ต้องถูกตีตกไปเพราะกลุ่มคนยืนเรียงรายนับสิบนั้นมีเด็กปะปนมาด้วยถ้าเป็นพวกโจรผู้ร้ายจะเอาเด็กมาปล้นด้วยกันนั้นหรือ พวกคุณเป็นใครชาวบ้านที่นี่เหรอ ผู้หมวดถาม เราก็เป็นคนที่ผู้หมวดเรียกมายังไงล่ะเห็นว่าจะสอบปากคำไม่ใช่หรือ ผู้หมวดชะงักทันทีกับคำถามของชายคนนั้นเขาพยายามคิดทบทวนว่าชายคนนั้นพูดหมายความว่ายังไงเขาเรียกคนพวกนี้มางั้นหรือไม่น่าใช่เขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ออก หมายความว่ายังไงผมไปเรียกพวกคุณตอนไหน ก็จะสอบปากคำพวกเราเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ไม่ใช่หรือ เรียกพวกเรามาเราก็มาแล้วไง ชายคนนั้นพูดพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้ผู้หมวดหนุ่มอีกนิดคนที่เหลือก็ก้าวตามเช่นกัน เฮ้ยอย่าเข้ามานะไม่อย่างนั้นผมยิงจริงๆด้วย ผู้หมวดหนุ่มตะโกนออกไปพร้อมกระชากปืนพกประจำกายชี้ปลายกระบอกปืนไปยังร่างของชายคนนั้นแล้วฉับพลันคนกลุ่มนั้นก็หยุดเขิกพร้อมกับยิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มน่ากลัวที่สุดที่เขาเคยเห็น ริมฝีปากที่ฉีกกว้างจนแทบถึงหูอวดให้เห็นฟันฟางที่เรียงตัวกันแน่นคับปากแต่ดวงตากลับไม่มีความอภิรมย์เลยแม้แต่น้อย ปฏิกิริยาของเครื่องหน้าที่ขัดแย้งกันเช่นนั้นขับให้ใบหน้าของแต่ละคนน่ากลัวขึ้นเป็นเท่าทวี แล้วร่างกายของแต่ละคนก็เริ่มแปรสภาพไปบาดแผลน้อยใหญ่เริ่มมีปรากฏให้เห็นจนทั่ว บางคนเลือดไหลโขลกออกจากปากและจมูกบางคนใบหน้าหายไปทั้งซีกราวกับถูกทุบหรือกระแทกด้วยของแข็งอย่างแรง เด็กที่เขาเห็นว่ายืนรวมกลุ่มอยู่นั้นใช้มือทั้งสองข้างบิดศีรษะตัวเองจนใบหน้าหันกลับไปอยู่ด้านหลังสภาพที่เห็นนั้นการันตีได้ชัดเจนว่า กลุ่มคนเรือนสิบที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขานั้นไม่ใช่มนุษย์ บรรดาผีมากมายพากันยืนหัวเราะร่วนขบขันเมื่อเห็นว่าผู้หมวดหนุ่มกำลังขวัญเสียปืนพกประจำกายหลุดร่วงลงผืนเพราะมือไม้อ่อน เอา จะถามเรื่องอะไรก็ถามมาสิครับคุณตำรวจ จู่ๆใบหน้าที่แหลกเหลวก็โผล่พรวดเข้ามาถามผู้หมวดหนุ่มในระยะประชิดชนิดห่างกันไม่ถึงคืบนั่นยังผลให้สติสัมปชัญญะของเขาดับวูบลงทันที ผู้หมวดสะดุ้งตื่นขึ้นร้องโวยวายลั่นจนตำรวจชั้นผู้น้อยที่เฝ้าไข้อยู่ต้องเข้ามาปลอบขวัญ เมื่อได้สติเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ตำรวจรุ่นน้องคนนั้นพยักหน้าเข้าใจและไม่ถามไถ่อะไรอีก ผู้หมวดเหลียวมองรอบกายก็พบว่าตัวเองนอนอยู่โรงพยาบาล ตำรวจลูกน้องบอกว่า ขณะที่พวกเขาขับรถกลับมาจากที่เกิดเหตุบังเอิญเห็นรถของผู้หมวดนายนี้จอดติดเครื่องกระพริบไฟฉุกเฉินอยู่ข้างทาง พวกเขาชะลอรถและเข้าไปดูปรากฏว่าเห็นผู้หมวดนอนน้ำลายฟูมปากตาเหลือกค้างฟุบอยู่กับพวงมาลัยจึงได้รีบนำตัวมาส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ส่วนรถนั้นไม่ต้องเป็นห่วงตำรวจอีกคนที่ไปด้วยกันขับมาให้แล้ว โดนแล้วสินะครับ ตำรวจลูกน้องถาม ผู้หมวดมองหน้าไม่ได้เอ่ยตอบประการใดแต่จากแววตาที่เห็นเชื่อว่าหลังจากนี้คงไม่กล้าปากดีท้าทายผีสางที่ไหนอีกเป็นแน่ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ปากดีขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ